The High Priestess แล้วก็ Queen of Air นะคะ เป็นพลังงานของคนที่ใส่ใจเรื่องความรู้สึกนึกคิดของตัวเองมากขึ้น ย้อนกลับเข้ามา ทำการใดๆเนี่ยให้เอาตัวเองเป็นหลักเป็นเรื่องของสัญชาตญาณประมาณแบบนั้น เหมือนคุณเริ่มที่จะเข้าใจนะว่าตัวคุณเองนั่นแหละเป็นคนที่ กำหนด ทุกสิ่งอย่างคุณต้องเข้าใจตัวเองก่อนเป็นอันดับแรก คุณก็เลยหันกลับมาสู่ตัวเองมากขึ้นนะ ตอนนี้พลังงานแบบนั้นนะคะ แล้วก็ตัดสินใจนะ ที่จะทำอะไรบางอย่างนะ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องนี้ก็ได้ว่า เอ้ย ต่อไปนี้จะไม่สนใจคนอื่นแล้วนะ เราจะสนใจความรู้สึกตัวเองมากขึ้น ตัดสินใจใดๆด้วยความรู้สึกนึกคิดของตัวเองมากขึ้น ประมาณแบบนั้นนะ โดยสิ่งนี้นะคะ8เหรียญแล้วก็ balance ไพ่ออกมาแนะนำว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องฝึกฝน แล้วก็ต้อง balance หลายๆอย่างนะคะ มีสายรุ้งเรื่องราวมากมายนะ ตรงนี้ที่มันอยู่รอบตัวเรา คุณอาจจะต้องหันมาใส่ใจด้วยนะคะ มันไม่ได้หมายความว่าการที่คุณจะต้องดูแลใส่ใจความรู้สึกนึกคิดของตัวเองตรงนี้ที่เป็น The High Priestess เนี่ย แต่ไม่สนใจสิ่งรอบข้างเลย มันก็ไม่ใช่เนาะ เพราะว่าไพ่ใบนี้นะคะออกมา แนะนำด้วยนะว่าต้องมีการ สมดุล ต้องมีความ balance อาจจะต้อง นี่เห็นถ้วยเนาะ ถ้วยแล้วก็มีสายรุ้ง สายรุ้งเนี่ยเรามองเป็นสื่อถึงเรื่องราวภายนอกมากมายที่อยู่ ภายรอบตัวเรา คือคุณจะต้องนำสิ่งนี้มาประกอบการพิจารณาในการที่จะดำเนินชีวิตหรือว่าตัดสินใจทำอะไร นะคะ คือ เอาตัวเองเป็นหลัก เอาความรู้สึกของตัวเองเป็นหลัก ใช่ ตัดสินใจหลักๆออกมาจากความรู้สึก ของตัวเอง จากสัญชาตญาณของตัวเอง แต่ว่าก็ต้องเอาปัจจัยรอบข้างเข้ามา พิจารณาด้วย ไม่ใช่ว่า เอ้ย ฉันรู้สึกยังไง ฉันเอาอย่างนั้น ฉันอย่างนั้น ฉันอย่างนี้ ฉันสนใจแค่ตัวเอง มันก็ไม่ใช่เนาะ คือ เอาสิ่งอื่นรอบข้าง ปัจจัยรอบข้างเข้ามาพิจารณา แล้วก็ ตัดสินใจหรือว่าดำเนินชีวิต หรือว่าเลือกทิศทางของตัวเองตามสัญชาตญาณหลังจากที่เราได้พิจารณาแล้วเนาะ อันนี้คือไม่ได้หมายถึงว่า ฉัน จะเอาแบบนี้ ไม่ใช่เนาะ อันนั้น มันจะเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไร คนที่เอาแต่ใจตัวเองไปนะคะ นั้นนะคะก็อย่าลืมนะคะที่จะต้องฝึกฝนแล้วก็นำปัจจัยรอบข้างเข้ามาพิจารณาด้วย แต่ว่าการตัดสินใจใดๆสุดท้ายแล้วเนี่ยใช้สัญชาตญาณของตัวเองนะคะ หลังจากที่ ได้วิเคราะห์พิจารณาอะไรต่างๆแล้วอย่างถี่ถ้วน แล้วก็ ตัดสินใจ ออกมาจากสัญชาตญาณตัวเองเนาะ